โอเคค่ะ
แตกต่างมาก
แตกต่างมากครับข้างที่ฉีดกับข้างที่ยังไม่ได้ฉีด
พี่บีดูเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
สวยมากเลยครับพี่บี
happy
happy happy
เห็นไหมครับว่าตรงร่องแก้มเนี่ยจะชัดขึ้นทันทีตื้นขึ้นทันทีเนาะข้อดี
ดีค่ะไม่เจ็บค่ะ โอเคค่ะ
แตกต่างมาก
แตกต่างมากครับข้างที่ฉีดกับข้างที่ยังไม่ได้ฉีด
พี่บีดูเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
สวยมากเลยครับพี่บี
happy
happy happy
เห็นไหมครับว่าตรงร่องแก้มเนี่ยจะชัดขึ้นทันทีตื้นขึ้นทันทีเนาะข้อดีเห็นไหมครับ ข้างนี้คือข้างที่เพิ่งฉีดไปเมื่อกี้เลยนะครับส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำนะครับจะเห็นว่าร่องแก้มคือต่างกันมากเนียนมาก
เนียนมากแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ดีค่ะไม่เจ็บค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อคือข้างนี้ยังไม่ได้ฉีดใช่ปะเดี๋ยวมาดูข้างนี้เนาะอันนี้ถ่ายเอาไว้แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าด้านนี้เราเต็มแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างภาพมาถ่ายด้านนี้ที่พี่ยังไม่ได้เติมอันนี้ดูให้ดีๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ได้เติมนะแล้วเดี๋ยวสักครู่เรามาเติมข้างนี้แล้วเข้ามาดูกัน
ได้ครับขอบคุณนะครับพี่บี หลังทำเสร็จทันที
แต่ข้างขวาเดิมข้างซ้ายเดิมทีมันจะแบบลึกกว่านิดนึงนะ
ถ้าดูจากภาพก่อนทำก็จะชัดเจน
ใช่
ชัดมากครับพี่มนต์พี่บี เด็กเลยจริงพี่บี
เลย
แล้วก็ให้ดูว่าเวลาฉีดปากแล้วที่เนี่ยคือเนี่ยฉีดแล้วทำงานเลย
อันนี้ของพี่หนิงที่มาฉีดเมื่อวานใช่ไหมครับ
คุณหนิงมาฉีดไปวันจันทร์ค่ะอันนี้เครดิตจากน้องฉัดนะคะ
สวยมากปากฟูมาก
พี่บีก็เลยบอกว่าเห็นคุณหนิงบอกเอาปากกับคุณหนิงนี่แหละก็เลยมาทำวันนี้เลย
ครับ
ตัว Filler นะคะสามารถฉีดใต้ตานะคะร่องแก้มนะคะยกมุมปากนะคะปากนะคะสามารถฉีดได้เลยนะคะขมับนะคะใครที่มีปัญหาขมับตอบนะคะแก้ม ร่องแก้มลึกนะคะปากบางนะคะตัวนี้นะคะ
แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นคือเริ่มต้นที่ซีซีละ 13,500 บาท
ใช่ค่ะ 13,500 เท่านั้นนะคะตอน1 ซีซีถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถแคปตัวนี้มาได้เลยแล้วก็มาทางน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
การทำ Filler เป็นการฉีดสาร Hyaluronic Acid หรือที่เรียกว่า HA เป็นสารธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นอยู่แล้ว มีคุณสมบัติอุ้มน้ำ เพิ่มความยืดหยุ่นและความชุ่มชื้นให้กับผิว และสามารถสลายได้เองตามธรรมชาติอีกด้วย แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาเลือกชนิดของ Filler HA เนื่องจากมีคุณสมบัติและความคงทนที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ หากบริเวณที่ต้องการรักษาด้วยการเติมเต็ม เพิ่ม volume บนใบหน้า มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง และมีลักษณะเป็นร่องบุ๋มตอบเข้าไป เช่น บริเวณขมับ ร่องแก้ม ควรเลือกใช้ Filler HA ที่มีโมเลกุลค่อนข้างใหญ่ เหมาะต่อการเติมเต็มผิวในบริเวณกว้างและยืดตัวได้ดี มีความคงทนเฉลี่ย 1-2 ปี โดยขึ้นอยู่กับชนิดของ Filler HA หากบริเวณที่ต้องการรักษาด้วยการฉีดสารเติมเต็ม มีลักษณะผิวโดยรอบค่อนข้างบาง เช่น บริเวณรอบดวงตาและริมฝีปาก ควรเลือกใช้ Filler HA ที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก ยึดเกาะผิวได้เรียบเนียน ไม่เป็นก้อน มีความคงทนเฉลี่ย 6-8 เดือน โดยขึ้นอยู่กับชนิดของ Filler HA